เออ หันอีกปึ๊บ อ่า พอตรงแล้วเราก็เดินหน้า นั่นแหละ นั่นแหละไปเรื่อยๆ พอปล่อยมือแล้วลำเขาก็จะเบรกเอง อ่า ก็หันหน้ากลับมา เออ หันกลับอีก หันนั่นแหละ อีกนิดนึง อ่า เดินหน้าตรงๆ
โอ้ง่ายอ่ะ
ง่ายไหม ไปนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หงายท้องนะครับ ขึ้นจะเป็นลงนะครับ มันจะเหมือน สาม ดี เหมือนฮอ สาม ดี ทุกอย่างนะครับ ขึ้นเป็นลง ลงเป็นขึ้นนะครับ นี่ก็คือการฝึกทักษะสำหรับฮอ สาม ดี นะครับ เหมือนกันนะครับผม ซ้ายขวาก็เหมือนกัน เห็นไหมครับ ถ้าเราหันหน้ามาทางนี้ เห็นไหมครับ ขวาเป็นซ้าย ซ้ายจะเป็นขวา สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก อาร์ ซี ทุกท่าน นี่นะครับ วันนี้นะครับ Fly Wing เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องนะครับผมทำงานให้กับเจ้าของกันนะครับผม ลำนี้จะพิเศษหน่อยนะครับ เพราะว่าจะเซตให้เป็น invert แบบ อ่าเขาเรียกแบบอะไร แบบสำหรับคนฝึกเล่น สาม ดี ครับ ก็คือปกติลำนี้นะครับ เวลาเราหงายท้อง เราดันคันเร่งขึ้น ลำก็ขึ้น ลงก็คือลงใช่ไหม เหมือนท่าที่เราบินปกติทุกอย่าง เหมือนการควบคุมเหมือนที่เราบินปกติทุกอย่าง แต่อยู่ในท่าหงายท้อง แต่ลำนี้นะครับ เจ้าของขอว่าให้เซตเป็นแบบ Expert นะครับผม ก็คือให้ flip หงายท้องเสร็จใช่ไหมครับ เวลาเราดันคันเร่งขึ้นกลายเป็นลำลง ก็คือเหมือนฮอ สาม ดี จริงๆ เวลาดึงคันเร่งลงลำยกขึ้น pitch บวกลบเป็นแบบนั้นนะครับ สำหรับฮอ ฮอ สาม ดี มันจะเป็นแบบนั้น ก็โอเคครับผม เดี๋ยวจัดให้ตามคำขอ แล้วเดี๋ยวเราไปบินกันครับ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องแกะกล่องแล้วก็เซตกันก่อนนะครับ ลุยครับ นี่ครับผม แกะกล่องออกมาแล้วนะครับ ก็นี่นะครับ เหมือนกับทุกลำนะครับ อุปกรณ์ที่ให้มานะครับผม เดี๋ยวเรามาลงมือเซต swashplate อย่างละเอียดกันเลยครับผม เซต pitch บวกลบด้วยนะครับ แล้วก็ calibrate compass นะครับผม เช็คการเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ calibrate stick นะครับผม เช็คค่าช่วง stick ต่างๆของรีโมทนะครับ ครับผมนี่นะครับก็ balance base เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ทำการเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์เพื่อเซต swashplate ให้ละเอียดทุกขั้นตอนนะครับ โอเคครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ swashplate เพี้ยนประมาณ หนึ่งจุดสาม องศานะครับ อันนี้ก็ปรับให้เป็นค่าเพี้ยนเป็น zero หมดแล้วนะครับผม ก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับ ทดสอบบินแล้วก็ นี่นะครับผมเช็ค stabilize นะครับ ซ้ายปล่อยเบรกนะครับ ขวาปล่อยเบรกนะครับ เดินหน้าปล่อยเบรกนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกันนะครับ ปล่อยหยุด โอเคครับผม ไปนะครับ เห็นไหมครับผม โอเคครับ เดินทางกันต่อครับ นี่ครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หงายท้องนะครับ ขึ้นจะเป็นลงนะครับ มันจะเหมือน สามดี เหมือนฮอ สามดี ทุกอย่างนะครับ ขึ้นเป็นลง ลงเป็นขึ้นนะครับ นี่ก็คือการฝึกทักษะสำหรับฮอ สามดี นะครับ เหมือนกันนะครับผม ซ้ายขวาก็เหมือนกัน เห็นไหมครับ ถ้าเราหันหน้ามาทางนี้ เห็นไหมครับ ขวาเป็นซ้าย ซ้ายจะเป็นขวา เห็นไหมครับ เห็นไหมมันก็จะฝึกทักษะเราได้มากขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม อ่า คราวนี้เราก็ดันขึ้นไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝึกทักษะ สามดี นะครับ ถ้าหงายท้องอยู่ขึ้นเป็นลงนะครับ ฝึกด้วยวิธีนี้จะทำให้เราเล่น เล่น สามดี ได้ไวขึ้น แล้วก็ปลอดภัยขึ้นนะครับผม อ่า โอเคครับ อ่า หันหน้า นั่นแหละ ปัดหาง นั่นแหละ ช้าๆ ปัดเลย เออ หันอีกปึ๊บ อ่า พอตรงแล้วเราก็เดินหน้า นั่นแหละ นั่นแหละ ไปเรื่อยๆ พอปล่อยมือแล้วลำเขาก็จะเบรกเอง อ่า ก็หันหน้ากลับมา เออ หันกลับอีก อันนั่นแหละ อีกนิดนึง อ่า เดินหน้าตรงๆ
โอ้ง่ายอ่ะ
ง่ายไหม
ง่าย
บอกแล้วมันมันไม่ยากเพราะว่าเราปล่อยมือปุ๊บตัวตัวกล่องเขาจะรักษาความสูงรักษาตำแหน่งให้ มันเป็น position hold มันก็เลยจะปลอดภัย
ใช่ใช่ เออง่ายอ่ะ
อ่า
ปล่อยปุ๊บ
อ่าปล่อยปั๊บมันก็หยุดเห็นป่ะเอาหันหน้ากลับมา นี่นะครับผม ถ้าเราอยากจะ เบิกของเล่น อาร์ ซี นะครับ แบบคล่องๆง่ายๆนะครับ ก็ควรจะให้แฟนเรานะครับ เล่นเป็นนะครับผม แฟนเราก็จะมาเล่นกับเราได้อย่าง สบายใจนะครับ <laughs> นี่นะครับ จี พี เอส H1 ครับผม เล่นง่ายๆนะครับ เด็กเล็กผู้ใหญ่ผู้หญิงใครๆก็บินได้นะครับ นี่ครับผม อ่า แล้วก็เบรกปุ๊บหันหน้ากลับมาเนี่ย มันรู้จักเล่นหางมันก็บิน มันก็จะคุมตัวลำคุมทิศทางอะไรได้ดีนะครับผม ทำอะไรไม่ถูกปุ๊บปล่อยมือ พอเบรกปุ๊บเห็นไหมอ่าแล้วคราวนี้ เดี๋ยว สมมุตินะ สมมุติในกรณีที่ว่า เนี่ยนกบินไปปุ๊บใช่ไหมแล้วแบบโอ้ไกล ไกลแล้วทำอะไรไม่ถูกทำไงดี ดีดสวิตช์นี้นะ ดีดสวิตช์นี้ขึ้นข้างบน
ขึ้นทีหนึ่ง
เออผลักขึ้นไปเลยปุ๊บผลักขึ้นไปเลย
ผลักขึ้นไปเลย ผลักเลยนะ
อ่าผลักเลยปุ๊บ ตัวลำจะเข้าโหมด Return Home เห็นนะ
อือฮึ
มันก็ปลอดภัย เราทำอะไรไม่ถูกบินไปไกลอะไรยังไงก็แล้วแต่ หรือกระทั่งเล่นจนแบตหมด เขาจะเข้าโหมด Return Home เอง
อ๋อ
เพราะว่าพี่เซตเอาไว้แล้ว อ่านี่นะครับ ตอนนี้เราก็ไม่ต้องควบคุมอะไรเลย เนี่ยเขาจะลงจอดเอง แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเวลาที่เราลงจอดเนี่ย เกิดมันมีมีหมาหรือมีขยะถุงอะไรปลิวมา
อ่าเราก็แต่งได้ใช่ไหม
เราแต่งได้นี่ เรายังแต่งตัวลำได้ เราโยกซ้ายโยกขวา เห็นนะเขาก็จะลงจอดนั่นแหละ
อ่าอ่า
แต่ข้อคือเราสามารถแต่งได้
อ๋อ
อ่า มันก็จะลงแบบปลอดภัยมากขึ้นในกรณีที่มันเกิดเหตุที่อะไรอยู่ดีๆ มันก็มาตรงบริเวณที่เราจะจอด แค่นี้เองเราก็ไม่ต้องทำอะไร เดี๋ยวพอเขาลงพื้นเองปุ๊บเขาก็ดับเองด้วยก็ปลอดภัย นี่เห็นนะ นี่ครับ เป็นอันจบภารกิจ เมียบินเมียบินเมียบินเฮลิคอปเตอร์ครับผม ครับ ถามคนเล่นก่อนนะครับ เล่นครั้งแรกรู้สึกว่าง่ายไหมครับ
โคตรง่าย <laughs> ทีแรกกลัว
โคตรง่ายเลยใช่ไหม ทีแรกกลัวกลัวเพราะเสียงมันนะครับ
ใช่
ก็เป็นธรรมดาผู้หญิงก็อาจจะกลัวนะครับ แต่คือถ้าคือมันมันเซตมาละเอียดเซตมาดี ตัวลำจับดาวเทียมได้ดีนะครับ มันจะเล่นง่าย ใครๆก็เล่นได้นะครับผม นี่นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ เอฟ ดับเบิลยู สี่ห้าศูนย์ แอล นะครับ เวอร์ชันสาม ที่เซตกล่องแบบอ่า invert แบบ professional mode นะครับ หรือ expert mode นะครับผม ก็คือหงายท้องแล้วจะทำให้เราฝึกบินเหมือนจริงทุกอย่างเลย เหมือนกับฮอ สาม ดี จริงๆเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ถือเป็นการเริ่มฝึกที่ปลอดภัยที่สุดนะที่ผม สำหรับความคิดผมนะ เป็นการเริ่มฝึกหงายท้องที่เหมือนจริงที่ปลอดภัยที่สุดครับ เพราะว่าเวลาเราตกใจทำอะไรไม่ถูกนะครับ ถ้าเราปล่อย stick ไว้ เขาจะกลับมาเป็นที่ค่า center หมดทั้งสองข้างนะครับ ตัวฮอก็จะอยู่งี้นะครับ ก็คือถ้าเราไม่เล่นต่ำจนเกินไปยังไงก็ไม่ตกนะครับ ถ้าเขาจับดาวเทียมได้สมบูรณ์เขาก็จะลอยอยู่ท่านี้นะครับ จนกว่าเราจะค่อยๆ ดึงสติกลับมาคุมลำเองนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีตัวกล่อง จี พี เอส H1 ช่วยนะครับ เวลาเราหลงผิดพลาดยังไง ถ้าเรากระแทกพิษลบปุ๊บฮอมันจะทิ้งลงมาที่พื้นเลย ถ้าเราดัน stick กลับคืนมาไม่ทันนะครับ นี่นะครับ แต่อันนี้คือมันช่วย พอเราปล่อยปุ๊บมันก็เด้งกลับมา center นะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆฝึกเราให้เราเข้าใจทิศทางในการหงายท้องของฮอ สาม ดี จริงๆนะครับผม มันจะช่วย ผมว่ามันช่วยได้เยอะนะ เหมาะสำหรับการเริ่มต้นที่ปลอดภัยมากนะครับ พอดีว่าพี่เจ้าของลำท่านนี้นะครับ เขาอะอยากจะเล่นฮอ สาม ดี ก็เลยให้เซตแบบยากไป ให้เซตแบบ expert ไปนะครับผม ก็โอเคครับ ลองดูนะครับพี่ มาเล่น อาร์ ซี กันครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ ไงคะ
พ่อจ๋า
อะไรจ๊ะ
หนูอยู่ตรงนั้นตั้งนานทำไมไม่มา
อ่ะถือรีโมทไปให้พ่อหน่อย มา ช่วยงานพ่อเหรอ <laughs> ค่อยๆวิ่งเดี๋ยวล้ม
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ